มาแล้วมาลำวงเราไม่ดูดกัญชงเราไม่ดูดกัญชา มาแล้วมาลำวงมาเดินชมผมไม่ดงชะบา ไม่ต้องยืนงง
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมครับเกมเรซิ่งนะครับวันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศเนี่ยฝนกำลังมานะครับ มันกำลังมาจริงๆนะครับผม โอเค วันนี้ ก็จะพามาชมนะครับอาร์มิเนียม ของหนุ่ยนะครับเป็นอาร์มของแดดนะครับอาร์มหนุ่ยเรซิ่งโปรเจกต์นะครับผม ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับที่ผมสั่งมานะครับตามจริงผมก็ได้รับของนานแล้วแหละนะครับแต่ว่าหลังจากที่มี เขาเรียกว่ายังไง มีหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ผ่านเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานศพงานอะไร แล้วก็งานหน้าร้านอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับผม ก็17วัน18วันแล้วนะครับที่ไม่ได้เอาคลิปลงนะครับผม โอเควันนี้ผมจะพามาชมแล้วกันนะครับว่า อาร์มิเนียมที่ผมได้มานั้นเป็นยังไงบ้างสภาพเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมแล้วกันนะฮะโอเคครับผม โอเคครับนี่ครับนี่คือกล่องอาร์มหนุ่ยนะครับผมนี่ผมพามาชม นี่นะหนุ่ยเรซซิ่งโปรเจกต์นะครับผม โอเคเบอร์ก็ตามนี้นะครับ All New นะครับผม ไอถุงนี้ไม่เกี่ยวนะไอถุงนี้คือ ยาง ขาสตาร์ทนะครับโอเค นี่นะ กล่องก็สวยสีสวยดูดันนะครับผม เรามาดูตัวกล่องข้างในนะครับมาดูตัวอาร์มดีกว่า นี่นะโอเค เรามาชมเลยดีกว่า โอเคครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อาร์มิเนียม ของ หนุ่ย Racing Project นะครับผมก็เป็นสี ออกด้านๆเงาๆหน่อยนะครับผม มีป้ายเป็นตัว สีนี้นะครับผม รูน็อตนี่เท่ากับของล้อเดิมนะครับล้อเขาเรียกว่าไงบูทไม่ใช่ดิคือ น็อตเท่ารูเดิมนะครับ ใส่แกนเดิมได้เลย นะครับงานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ รอยเชื่อมก็สวยนะครับผม มีตัวรอง เขาเรียกว่าไงตัวรองโซ่มาให้นะครับ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับผม รอยเชื่อม ก็ถือว่าใช้ได้แหละ ตัวนี้เป็น อาร์มิเนียมนะครับเป็น อาร์มดิสนะครับผม ไม่ใช่อาร์มดัมนะครับเป็นอาร์มดิส นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพก็ ถือว่าโออ่ะนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ดูหูดูอะไรดิ สภาพก็ ถือว่า work อยู่นะครับก็ถือว่าหนา นะครับ หนากว่า arm บางรุ่นนะครับ ผมถือว่าหนากว่าบางรุ่นนะครับ ดูดิ รอยช่วงรอยเชื่อมนะครับ ผมว่าสวยดีนะครับ อันนี้ อาร์มหนุ่ยเรซิ่งโปรเจกต์นะครับผม ส่วนเรื่องราคานี่ก็ราคาพันนิดๆนะครับผมพันกลางๆจนถึงพันปลายๆนะครับ ราคาก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็ชอบค่ายอื่น แต่ผมชอบค่ายนี้นะครับ ผมว่าค่ายนี้น่าจะโอนะครับสำหรับผมนะครับ ในการใส่ ประกวดนะครับผมโอเคก็ คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็คงจะมีแค่รีวิวแค่นี้แหละ ก็พวกรอยเชื่อมรอยอะไรนะครับ ก็ถือว่า โอนะ เดี๋ยวไปรอชมวันที่ผมจะไปใส่ละกันนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะไปใส่วันไหน นะครับ แต่ก็เร็วๆนี้แหละนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับผม โอเคครับ ถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ยังไง ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ